วันนี้ผมกลับบ้านเมียที่จังหวัดสุรินทร์มาทำบุญให้เธอตามสัญญาว่าจะกลับมาทุกปี และผมก็หวังว่าเธอจะไปเกิดหมดเคราะห์หมดกรรมไปแล้ว ทุกคนคงจะสงสัยว่าเมียของผมนั้นเป็นอะไรตาย ก็ต้องบอกว่าอดีตเมียของผมนั้นเป็นกระสือ และเรื่องที่ผมรู้ว่าเธอเป็นกระสือ มันเกิดขึ้นมา2 ปีก่อน ในวันที่ผมพาเมียกลับมาเยี่ยมยายของเธอที่จังหวัดสุรินทร์น้ำอ้อย เธอเป็นคนสุรินทร์ที่เข้ามาเรียนมหาลัยในกรุงเทพ ผมได้พบกับเธอครั้งแรกสมัยปีหนึ่ง เราคบหากันตั้งแต่วันนั้นจนเรียนจบ ตอนอายุ 24 ปี ผมจึงขอเธอแต่งงาน พ่อแม่ของน้ำอ้อยเสียตั้งแต่เธอยังเด็กครับ เธอจึงมีเพียงยายแค่คนเดียว และในวันครบรอบอายุ 25 ปีของเธอ ผมก็พาเธอกลับไปเยี่ยมยาย ผมจำได้ว่าคนในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งของจังหวัดสุรินทร์ต้อนรับผมดีมาก แม้ต่างครอบครัวต่างสายเลือด แต่ทุกคนก็ดูจะเป็นครอบครัวเดียวกันไปหมด ยายของน้ำอ้อยชื่อว่ายายมะลิ ท่านเป็นคนใจดีและอบอุ่นมาก แต่ท่านอายุมากแล้ว ผมจึงไม่กล้ารบกวนอะไร โดยเฉพาะเรื่องการทำกับข้าว น้ำอ้อยจึงอาสาแบ่งเบาภาระยายมะลิ ผมจึงนั่งเล่นใต้ถุนบ้าน บ้านนี้เงียบเหงา จนได้ยินเสียงพื้นบ้านกระแทกกับลม บางส่วนเริ่มผุพังตามสภาพ ไม่มีลูกหลาน เพราะว่าน้ำอ้อยนั้นเป็นหลานเพียงคนเดียว ตอนนั้นผมคิดว่าอนาคตหากมีลูก ก็จะพาเด็กๆกลับมาเยี่ยมยายมะลิบ้าง เพื่อไม่ให้แกเหงา ระหว่างนั่งคิดอะไรไปเพลินๆผมได้ยินเสียงจากบนบ้านดัง ก่อนจะแปรเปลี่ยนเป็นเหมือนฝีเท้าย่ำอยู่ 2-3 ครั้ง ผมจึงตัดสินใจเดินขึ้นบ้านไปดูกลางบ้าน แล้วก็ปรากฏว่าไม่มีอะไรตก จนเหลือไปเห็นว่าในบ้านนั้นมีหิ้งเล็กๆอยู่ แต่แล้วข้าวของบนหิ้งที่คงจะเป็นเครื่องไหว้ได้หล่นลงมาทั้งหมด ผมเหลือไปเห็นขันเงินและรอยเลือดกระจาย มันเป็นสีแดงเข้มและมีกลิ่นเหม็นคาวมาก มันจึงทำให้ผมรับรู้ทันทีว่ามันคือเลือดแน่ๆ ผมมองเป็นอย่างอื่นไม่ได้จริงๆ พอจะก้มลงไปดูใกล้ๆเพื่อความแน่ใจครั้ง เสียงของยายมะลิทำให้ผมต้องหยุดชะงักค้าง ท่านถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่า ผมที่หันกลับมาจึงถามว่า ทำไมมีเลือดอยู่บนหิ้งไหว้ในบ้านได้ ตอนนั้นยายท่านก็ทำสีหน้าสงสัย พร้อมกับบอกผมมาว่า เลือดที่ไหน ไม่มีหรอก มันเป็นสำรับไหว้เจ้าที่ผีบ้านผีเรือนทั่วไป ทั้งที่เลือดตกอยู่กองกับพื้นแท้ๆผมคิดในใจแบบนั้น กะว่าจะหันไปชี้ให้ดูแต่สิ่งที่ผมได้เห็นอีกครั้งคือน้ำเปล่า ขันเงินนั้นเองก็ไม่ได้เหลือคราบเลือดส่วนอาหารและมีหนอนยัวเยียเมื่อคู่นี้ก็กลายเป็นอาหารสดใหม่เหมือนเพิ่งตั้งไหว้เอาไว้ ยายเพิ่งไหว้เมื่อสายก่อนที่พวกหลานจะมานี่เอง ยังไงต้องบอกเจ้าบ้านเจ้าเรือนว่าจะมีคนมาพักที่บ้าน พ่อหนุ่มเอ๋ยลงไปช่วยยายอ้อยเนี่ยทำกับข้าวแทนยายเถอะ เดี๋ยวยายจัดการตรงนี้เองจ้าผมพยักหน้ารับด้วยรอยยิ้มได้เดินลงมาจากบ้านทันทีแต่สิ่งที่ผมสัมผัสได้จากบนบ้านในตอนนั้นคือ เหมือนกับมีดวงตาคู่หนึ่งจ้องมองผมอยู่ตลอดเวลา และน้ำเสียงของยายนั้นก็แหลไม่พอใจร่วมด้วยผมลงมาหาน้ำอ้อยและช่วยเธอทำกับข้าวแต่เธอก็ไล่ผมออกไป เพราะในครัวมันร้อนไม่เหมือนกับบ้านที่กรุงเทพผมก็พอจะเข้าใจเธออยู่หรอกครับไม่ว่าเรื่องนั้นจะเล็กจะใหญ่จะเป็นเรื่องเล็กน้อยแค่ไหนเธอก็มักจะเป็นห่วงเป็นใยผมเสมอ ผมเลยขอตัวออกไปเดินเล่นรอบๆหมู่บ้านจนไปเจอกับแก๊งเด็กวิ่งเล่นอยู่ พร้อมกับรถไอศกรีมกำลังเข้ามาในหมู่บ้านผมจึงเลี้ยงยกขบวนนั้นเลยครับถือว่าเป็นการผูกมิตรไปในตัวเมื่อมันเป็นการมาครั้งแรกของผม จนถึงตอนนี้ผมยังจำใบหน้ายิ้มดีใจของเด็กเหล่านั้นได้อยู่เลยครับ แค่ไอศกรีมคนละอันสองอันก็พากันยิ้มหน้าบานแล้ว ขณะเดียวกันก็มีเด็กคนหนึ่งพูดขึ้นว่า พี่เคยเจอกระสือไหม ไอ้ผมก็อึ้งไปเลยครับพูดไม่ถูก ไปไม่เป็นเลยครับจะให้ผมแสดงสีหน้าอย่างไรล่ะ ในเมื่อนักวิทยาศาสตร์อย่างผมนั้นไม่เชื่อเรื่องเหล่านี้อยู่แล้ว ไม่เคยนะ พวกเราเคยเจอกระสือเหรอ ผมยิ้มและตอบกลับไปด้วยสีหน้าอยากรู้ ไม่อยากหักดิบความเชื่อของเด็กๆหรือว่าคนในพื้นที่ ใช่ แสงของมันจะแดงๆมีแต่ไส้กับหัว ช่วงนี้มันชอบออกมาล้มวัวล้มควายชาวบ้านผมพระงาเล็กน้อยใช่ว่าจะไม่เคยได้ยินเรื่องแบบนี้จากในหนังภาพยนตร์ก็มีถมเถไป ผมยกมือวางบนหัวเด็กคนนั้นแล้วก็แจกเงินคนละ20 บาทปิดท้ายก่อนเดินเล่นไปยังส่วนอื่นของหมู่บ้านต่อ คนที่เจอผมก็ทักทาย ผมก็ยกมือไหว้ไปตามมารยาทดูเหมือนว่ายายมะลิจะค่อนข้างโด่งดังในหมู่บ้านหนึ่งเลยคือเป็นภรรยาผู้ใหญ่บ้านนั่นก็คือตาของน้ำอ้อยที่ท่านได้เสียไปแล้ว และสองที่สำคัญคือเป็นแม่หมอ ตามความเชื่อก็คือเป็นผู้ปัดเป่าสิ่งไม่ดีนั่นแหละไม่ว่าจะเป็นงูสวัสด์คนโดนของมาแกก็จะแก้ให้ ผมฟังตอนนั้นอดประหลาดใจไม่ได้เพราะคนในหมู่บ้านต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันท้ายสุดเลยได้ของกินติดไม้ติดมือกลับบ้านมามากมายจนน้ำอ้อยต้องนั่งหัวเราะ พอแม้แต่มะพร้าวใส่กระสอบผมก็ต้องลากกลับมาจนถึงบ้านยายมะลิด้วยความยากลำบาก คืนแรกที่ผมนอน เรื่องกระสือที่เด็กเล่ากรอกหูซ้ำไปซ้ำมามันทำให้ผมนอนไม่หลับ ผมตะแคงมองน้ำอ้อยที่หลับไปแล้ว ยกมือลูบหัวเธอเบาๆพร้อมกับจูบหน้าผากก่อนจะเดินลงไปนั่งที่ใต้ถุนเพื่อรับลมเย็นอากาศช่วงเวลากลางคืนเย็นกว่ากลางวันมากแถมแสงสีไฟอัมพานรอบบ้านก็ยิ่งทำให้มันดูสงบ และใช่สงบจนวังเวงเพราะลมที่พัดมันส่งเสียงหวีดหวิวของใบไม้มาเป็นระยะระยะ ผมมองเงาที่พื้นดินก็เหมือนกับแขนของคนโบกไปโบกมาถ้าเป็นคนกลัวผีเชื่อเรื่องผีแล้วก็คงจะวิ่งเพ่นไปแล้ว ผมนั่งอยู่สักพักจนเหลือบไปเห็นแสงไฟสีแดงมันลอยอยู่ท่ามกลางอากาศมันติดติดดับดับ ผมสงสัยและเปิดแฟลชในโทรศัพท์เพราะแสงนั้นมันมุ่งมาทางนี้ แต่แล้วพอจะยกไฟขึ้นทิศทางของแสงนั้นก็ดันเปลี่ยนไป เหมือนกับว่าไม่ต้องการให้ผมพบ ผมจึงตัดสินใจเดินตามออกไปพร้อมกับปิดไฟมือถือไปด้วย เดินไปจนถึงดงมะม่วงของหมู่บ้านผมก็ชะลอความเร็วหยุดฝีเท้าลงเพื่อไม่ให้เสียงใบไม้จากการเหยียบเป็นสิ่งที่ขาด แสงวาบสีแดงเหนือหัวที่ลอยออกไปสักพักมันก็หยุดลง แสงนั้นหายกลืนไปกับความมืดมิด ผมที่ขี้เกียจจะตามพอรู้สึกว่าออกมาไกลจากตัวบ้านมากแล้วจึงยอมถอยห่างออกมา ทว่าเดินไม่พ้น3 ก้าวห่างตาของผมก็รู้สึกว่ามีแสงสีแดงๆวาบเข้ามาทางหางตา ด้วยความตกใจ ผมจึงหันควับกลับไป ปรากฏว่ามันคือใบหน้าของบุคคลหนึ่งที่มีผมเผ้าลงมาปกปิดจนดูไม่ออกมีทั้งกลิ่นเหม็นกลิ่นคาวไหนจะช่วงตัวที่ไม่มีเหลือทิ้งเอาไว้แค่ไส้เท่านั้นผมรีบสับเท้าด้วยความไวแสงกลับบ้านทันทีวิ่งขึ้นบ้านด้วยความรวดเร็ว ตรงเข้าไปในห้องนอนจัดการล็อกประตูให้เสร็จสรรพ โชคดีที่น้ำอ้อยเป็นคนหลับลึกเธอเลยไม่ตื่นขึ้นมา สิ่งที่ผมเห็นนั้นตรงตามที่เด็กพูดและตรงตามการรับรู้เรื่องรูปร่างของสิ่งที่ถูกกล่าวขานว่ากระสือ เวลาผ่านไปช่วง3 โมงเช้าผมตื่นสายเล็กน้อย ผมไม่เห็นภรรยาอยู่ข้างๆเลยวิ่งลงมาจากบ้านเพราะคิดว่าเป็นเรื่องเสียมารยาท คนท้องถิ่นส่วนใหญ่นอนไวตื่นเช้า ซึ่งจริงๆแล้วการที่ผมตื่นสายมาจากการที่ผมนอนไม่หลับเนื่องจากเมื่อคืนนั้นเจอกระสือยังไม่คาดคิดนั่นแหละ ปรากฏว่าลงมาก็เห็นยายกับเมียนั่งอยู่ด้วยกันปรึกษาหารือกับชาวบ้านเรื่องกระสือ เพราะเมื่อคืนมีวัวบ้านหนึ่งคลอดลูกและกระสือก็ดันกินลูกวัว ที่เพิ่งลืมตาออกมาดูโลกทิ้งไว้เพียงสภาพไร้ไส้และไร้ลมหายใจชาวบ้านคนหนึ่งบอกว่า รกคือของโปรดของมัน แต่ที่กินลูกวัวไปด้วยเพราะว่ากลิ่นคาวเลือดยังคงติดตัวอยู่ ผมไม่รู้ว่าจะพูดยังไงดีครับ จะบอกว่าเมื่อคืนผมเจอกระสือตัวเป็นๆคงไม่ได้ ผมก็เลยต้องเงียบเอาไว้ และฝั่งชาวบ้านกำลังวางแผนที่จะจับกระสือตอนนี้ พอถ้ารู้ว่าใครเป็นร่างสิงสู่ ก็จะขับไล่วิญญาณและทำลายมันได้ง่าย น้ำอ้อยคงเห็นสีหน้าผมไม่สู้ดีเธอเดินมาวางมือบนไหล่ แล้วบอกกับผมว่าไม่ต้องกลัว พี่จ๋า ไม่ต้องกลัวนะจ๊ะกระสือส่วนใหญ่ไม่ทำร้ายคนและคนก็ไม่ใช่อาหารของมัน เอาจริงๆตอนนั้นผมรู้สึกโล่งใจ เมื่อน้ำอ้อยพูดออกมาแบบนั้น ความรู้สึกไม่กลัวเรื่องพวกนี้แต่พอมาเจอกับตัวก็ต้องบอกว่า มันหวั่นใจไม่น้อยเลยครับ ช่วงกินข้าวยายมะลิกับน้ำอ้อยก็นำสำรับอาหารมาตั้งบนแคร่ กินไปได้สักพักพ่อผมจะตักต้มตรงหน้าเพื่อลองมาชิมมันดู น้ำอ้อยก็ห้ามผมเสียงนั้นบอกว่าเป็นสิ่งที่ผมไม่ชอบไม่ต้องฝืนกิน พี่ไม่ต้องกินฉันรู้พี่ไม่ชอบ ผมตกใจกับคำถามนั้นผมเลยถามกลับว่ารู้ได้อย่างไรว่าผมไม่ชอบ ในเมื่อตรงหน้าเป็นแค่แกงธรรมดาใส่หมูใส่ไก่ น้ำอ้อยจึงบอกว่ามันคือแกงลูกกบลองดูดีๆสิ พอผมดูดีๆอีกครั้งก็เป็นไปตามว่าสงสัยผมนอนน้อยทำให้ผมตาลายแล้วก็ตาพร่ามัว เห็นเป็นเนื้อหมูเนื้อไก่ธรรมดา ช่วงนั้นผมรู้สึกว่าเบลอจริงๆครับเห็นอีกอย่างแต่พอมองดีๆอีกครั้งก็เป็นอีกอย่างบ่อย หลังจากกินข้าว ช่วงเอาจานไปเก็บผมแอบเห็นว่ายายมะลิกับน้ำอ้อยนั้นคล้ายจะมีปากเสียงกันเบาๆ เธอเห็นผมเข้ามาพอดีจึงเงียบลงไป บอกให้ผมเอาจานไปวางไว้เพราะเดี๋ยวเธอจะจัดการล้างเอง ตัวผมไม่อยากยุ่งเรื่องยายหลานจึงยอมผ่าออกมา ผมไม่เคยเห็นน้ำอ้อยโมโหสักครั้งในชีวิตตั้งแต่คบหากันมาจนถึงแต่งงานแต่มาคู่นี้ ดวงตาคู่นั้นก็แอบทำให้ผมกลัวไม่น้อย ไม่เคยเห็นน้ำอ้อยเป็นแบบนี้มาก่อนเลยครับ ผมเดินออกมาจากบ้านวางเดินย่อยแล้วก็เดินเล่น เผอิญเจอกับพวกเด็กๆที่ผมเลี้ยงไอศครีมพวกเขาเหล่านั้นก็เดินเข้ามาทักทายกัน ผมได้แต่โบกมือให้พร้อมกับรอยยิ้ม สงสัยก่อนกลับอีก2 วันคงต้องไปวิ่งหาขนมซื้อมาแจกให้แล้ว เมื่อผมกับน้ำอ้อยเดินทางกลับกรุงเทพไป จะไหว้วานพวกเขาเหล่านั้นให้ช่วยดูแลยายมะลิหน่อย ผมเดินเข้าไปบอกเด็กแบบนั้นแต่พวกเขา ทำหน้าเหมือนกับหวาดกลัวอะไรสักอย่างเด็กหญิงตัวน้อยพูดขึ้นมาว่า ยายมะลิน่ากลัวเขาไม่ชอบเด็ก เวลาเด็กไปวิ่งใกล้ๆก็ไล่ทุกคนเลยค่ะผมนั้นแทบไม่อยากเชื่อหู เพราะยายมะลิแกดูเป็นคนใจดีและก็อ่อนโยนมาก แถมยังเป็นที่พึ่งพิงต่อบรรดาคนในหมู่บ้านอีก แต่เด็กเหล่านั้นก็ไม่น่าจะหลอกผม คิดได้ดังนั้นผมก็ไม่ถือสาเอาความอะไรเด็กจากนั้นก็เดินแยกย้ายกลับบ้านไปครับ คืนนั้นระหว่างผมนอนอยู่ราวๆตีหนึ่งผมลืมตาตื่นขึ้นมาปรากฏว่าน้ำอ้อยไม่ได้นอนอยู่ข้างผมแล้ว ด้วยความแปลกใจ ผมจึงลุกขึ้นเปิดไฟในห้อง และออกไปนอกห้องลงบันไดบ้านจะตะโกนก็ไม่ได้ผมกลัวว่ายายมะลิจะตื่นดึกดื่นขนาดนี้จะไปไหนได้ผมคิดแบบนั้น คืนนั้นบ้านบางหลังก็ยังไม่นอน เหมือนว่าพวกเขาสับเวรยามกันเพื่อตามจับกระสือนาทีที่ผมคิดอยู่เช่นนั้น เสียงชาวบ้านผู้ชายคนหนึ่งก็ตะโกนขึ้นน่าจะเป็นเสียงสัญญาณการจับกระสือเพราะอยู่หลายบ้านก็วิ่งนำคบเพลิงออกมา ราวกับเตรียมพร้อมไว้อยู่แล้ว ผมอยากรู้จึงวิ่งตามไปด้วยปรากฏว่ามีแสงไฟสีแดงอยู่ทางทุ่งนา จะหนีออกไปก็หนีไม่ได้เมื่อชาวบ้านที่แอบอยู่ในนา ยกไม้หนามที่ทำให้สูงขึ้น ไล่เกี่ยวไส้ของผีกระสือ ผมได้ยินเสียงหวีดร้องมันเป็นเสียงดังจากในลำคอไม่ใช่เสียงร้องที่เปล่งออกมาจากริมฝีปากหรือเป็นไปได้ว่าผีกระสือนั้นพูดไม่ได้ ทุกคนไล่ไปตามทิศทางที่มันกำลังหลบหนีแต่แสงไฟนั่นยังคงกระพริบถี่ไม่ได้ดับลงแล้วก็หนีไปไหนไม่ได้ เมื่อมันย้อนกลับมาในหมู่บ้านผมก็นึกได้ว่ายายมะลิอยู่บนบ้านส่วนน้ำอ้อยเมื่อได้ยินเสียงแล้วคงอาจจะตื่นตระหนกอาจจะวิ่งกลับบ้านไปแล้วก็ได้ ผมเลยตัดสินใจวิ่งกลับไปที่บ้านแต่ประตูตรงบันไดดันปิดนี่สิ ผมตะโกนเรียกอ้อยแล้วก็เรียกยาย มือขวากระทุบประตูอย่างแรง จนชาวบ้านมาถึงบ้านน้ำอ้อย เขาถึงได้เปิดประตูให้กับผม จำได้ว่าตอนนั้นผมโมโหมากกลัวว่าจะเป็นอะไรไป จึงถามตอบไปว่า น้ำอ้อย ปิดบ้านทำไมพี่เป็นห่วงนะ ไม่ทันที่น้ำอ้อยจะได้ตอบยายมาลีก็เดินนำหม้อดินเผาออกมา ลงบันไดบ้านและบอกแก่ชาวบ้านว่า กระสือที่ถูกต้อนมาได้อยู่ในหม้อแล้วพรุ่งนี้ให้เชิญพระมาสวดทำพิธีและจะจัดการฝังหม้อดินนี่ให้ลึกที่สุดคำบอกของยายมะลิทำให้ทุกคนต่างดีใจ กลายเป็นว่าค่ำคืนนั้นชายหน่วยก้านดีหลายคน ได้พากันมาช่วยเปลี่ยนมือขุดดินลึกมันเป็นการขุดดินที่ลึกมากขนาดที่คนลงไปยืนได้ถึงช่วงข้อพับเข่า ลึกเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับแต่นั่นเพื่อตามความเชื่อไม่ให้หมาลงไปคุ้ยหรือว่าให้คนไปขุดเจอได้โดยง่ายและกันว่าวิญญาณกระสือจะเล็ดลอดออกมาได้ ตอนทำพิธีผมเดินมาดูสัปเหร่อที่เตรียมของด้วยความอยากรู้ข้อมูลจากปากแท้ๆของคนในพื้นที่ ผมก็เลยถามว่าผีกระสือทำไมถึงเป็นกระสือได้ สัปเหร่อเล่าให้ฟังว่า กระสือ มันมักสิงสถิตอยู่ในร่างหญิงสาว ถ้าเป็นผู้ชายก็จะกลายเป็นกระหัง ที่มาของมันเนี่ยไม่ชัดเจนนัก แต่ความเชื่อคนแถวนี้ มันคือสิ่งที่สืบต่อมาจากบรรพบุรุษที่เล่นของดำ พวกมีของคุณไสยไสยศาสตร์ พอของเข้าตัว มันก็แทรกผ่านสายเลือดส่งต่อลูกหลาน ถ้าไม่มีใครยอมจบ ก็จะรับเชื้อสายนี้สืบทอดไปเรื่อยๆ ผมได้ถามต่อว่า คนในบ้าน ต้องเป็นทุกคนเลยใช่ไหมครับ สัปเหร่อที่ทำงานอยู่ไม่ว่างเว้นจากการทำงานพูดตอบผมว่า คนที่ถูกเลือกให้เป็นเท่านั้น ส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิง พออายุครบ 25 ปี เชื้อกระสือสกปรกจะแผงฤทธิ์ ทำให้กลายเป็นกระสือเต็มตัว เวลาออกหากินเอาแต่ส่วนหัวแล้วก็เครื่องในลอยออกไปไกลแสนไกล ในช่วงเวลากลางวันก็จะมีลักษณะร่างกายเหมือนกับคนปกติ มองแล้วก็สังเกตได้ยากและในหมู่บ้านจนถึงปัจจุบันนี้ เราก็ยังไม่รู้เลยว่าครอบครัวไหนที่มันเป็นกระสือ แม้แต่ยายมะลิที่เป็นแม่หมอ ยังไม่สามารถหาตัวได้เลย ผมเอะใจกับคำตอบของแกอยู่สักพัก จากนั้นก็กลับมานั่งสวดกับกลุ่มชาวบ้านต่อจนมีชายคนหนึ่งชวนผมออกไปซื้อของในเมืองเพราะว่ารถแกพัง ผมเลยไปชวนน้ำอ้อยซึ่งเธอบอกว่าอยากอยู่ดูแลยายเพราะการจับกระสือลงหม้อเมื่อคืนนั้นต้องใช้พลังงานไปเยอะกลัวว่ายายจะล้มแล้วก็หมดสติได้ตกดึกผมก็นอนหลับตามปกติรอเวลาประมาณตีหนึ่งจนลืมตาตื่นขึ้นสิ่งที่ตกลงกับชาวบ้านไว้เมื่อกลางวันตอนเข้าเมืองก็คือว่าให้เปิดผ้าห่มออกและจะรู้ความจริง สิ่งตรงหน้าทำให้ผมแทบหยุดลมหายใจ เมื่อร่างของน้ำอ้อยไร้ซึ่งหัว เมื่อคืนที่ผมตื่นมาไม่เห็นเธอเพราะว่าร่างกายนั้นยังอยู่ในผ้าห่มส่วนหัวลอยออกไปแล้วนี่เอง ความตกใจถูกแทรกซึมด้วยความโศกเศร้า พอนึกถึงเรื่องเมื่อกลางวัน ไม่ใช่ชาวบ้านเพียงคนเดียวที่ติดรถผมเข้าในเมืองแต่มีมาอีก3คน เป็นผู้ชายแล้วก็เป็นผู้หญิง พอมาถึงในเมือง พวกเขาก็บอกว่าทุกคนสงสัยว่ายายมะลิจะเป็นกระสือ สังเกตมาสักพักใหญ่แล้วพร้อมกับคำบอกเล่าของเด็กที่แกมักจะอารมณ์เสียใส่ ยามเด็กพวกนั้นไปอยู่แล้วก็เข้าไปใกล้ แล้วเมื่อคืนยามที่ชาวบ้านไปพบเจอการที่ยายมะลิบอกว่าอยู่ในบ้านเพื่อเตรียมของทำพิธีแก้สิ่งที่ไม่ดี มันน่าจะเป็นคำโกหกอย่างเมื่อคืนกระสือที่ลอยออกมามองตาเปล่ามีไฟดวงเดียวแต่จริงๆแล้วมันเป็นกระสือสองหัว ที่เกี่ยวไส้กันไว้ เลยมองเห็นเป็นไฟดวงเดียว มีหนำซ้ำยายมะลิก็เป็นคนมีวิชามีความเป็นไปได้สูงดังนั้นกับข้าวอย่างนี้ให้ผมแอบเอาน้ำมนต์ไปใส่อาหารและแบ่งออกไปพรมในห้องนอน เมื่อผมเจอร่างกระสือสองตนแล้วมันจะได้ไม่รู้ว่าใครพบร่างและจะรีบกลับมาสวมหัวเข้ากับลำตัว ผมอึ้งไปพักใหญ่แต่ต้องรีบไปเปิดบ้านให้ชาวบ้านมาตามนัดอย่างจำใจแต่มันก็เป็นวิธีการเดียว ที่จะปลดปล่อยเมียผมได้ ไม่เช่นนั้นแล้วก็การสืบทอดทายาทเป็นกระสือของน้ำอ้อยก็จะล่อนเล่ ในที่สุดผมเข้าใจแล้วว่าเหตุใดเธอถึงไม่ต้องการมีลูกและในวันนั้นที่เธอห้ามผมซดน้ำแกงภาพลูกกบคงจะเป็นภาพลวงตา ที่เธอตั้งใจไม่ให้ผมรับเชื้อจากยายมะลิ และให้เป็นกระหังต่อ ชาวบ้านอุ้มร่างของยายมะลิและน้ำอ้อยไปเผาในทันทีและต้องเผาพร้อมกันกับพระปูนปั้นซึ่งเป็นความเชื่อว่าเชื้อจะได้ไม่กระจายไปสิงสู่ผู้ใด หลวงพ่อสองรูปถูกนิมนต์มาหลบอยู่บ้านหลังหนึ่งและกำลังสวดส่งร่างที่ไร้หัวนั้น ว่ากันว่าเมื่อเผาร่างที่สิงสถิตแล้วเดี๋ยวกระสือก็จะหมดฤทธิ์ไปเอง คืนนั้นผมไม่ได้เห็นการอาละวาดนอกจากแสงไฟสีแดงดวงหนึ่งลาลับหายเป็นควันไป อีกดวงผมเห็นเป็นใบหน้าน้ำอ้อยที่ยิ้มให้ผมและก็หายอันตรธานลับสายตาไป ก่อนกลับกรุงเทพชาวบ้านผู้หญิงคนหนึ่งเดินมาบอกผมว่าที่รู้ว่ามีกระสือสองคนในบ้านใคร พอน้ำอ้อยนั้นพูดจาแปลกๆตอนเอากับข้าวมาให้ และตอนที่เห็นใบหน้ากระสือเมื่อคืนก่อน นั่นเป็นเพราะว่าน้ำอ้อยหันมามอง ทำให้แสงไฟสีแดงฉายชัดใบหน้าของยายมะลิร่วมด้วยจึงได้ข้อสรุปว่าน้ำอ้อยจงใจบอกว่าเธอและยายเป็นกระสือ เพื่อจบเรื่องราวและวงจรอุบาทนี้ หลังจากการกลับมาถึงบ้านที่กรุงเทพชีวิตผมดาวมากเมียได้จากไปทั้งคนแถมไปแบบนั้นคงไม่มีใครทำงานอยู่ต่อได้ ผมจึงตัดสินใจลาพักร้อน ไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้ใครฟัง และบอกกับพ่อแม่เพียงว่าเธอตายจากอุบัติเหตุตอนกลับบ้านก็เลยเผาทันที ตามความเชื่อของคนที่นั่น ไม่นานผมก็ได้รับอีเมล น้ำอ้อยคงตั้งค่าวันส่ง และมันก็คือวันเกิดของผม เป็นการอวยพร และกล่าวขอโทษต่อเรื่องราวที่เกิดขึ้น เธอพูดเรื่องการสืบเชื้อสายในวันครบรอบ 25 ปีที่ผ่านมา ถ้าไม่จบที่เธอก็จะมีคนโชคร้ายรับวิญญาณร้ายไปสิงสู่ร่างต่อ ถึงไม่อยากจะเชื่อแต่เมื่อเจอกับตัวแล้วผมก็ต้องเชื่ออย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ผ่านมา2 ปีแล้วครับ ผมก็ไม่ได้นึกคิดติดค้างอะไร นี่ที่มาสุรินทร์เพราะตั้งใจทำบุญให้เขาตามสัญญา ยังไงครับ เรื่องราวของผม มีทั้งความสยองแล้วก็ความเศร้าปะปนกันไป ผมทนคมเก็บความโศกเศร้าเสียใจ แล้วก็เดินต่อไปตามทางตัวเองครับ